ขึ้นมาลูกเอาไปพี่ตั๊กบน ฮัลโหล
โลที่
ฮัลโหลเฮ้ยโห โอเค
มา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 
ผมไม่ระบบระ คู่แข่งชัวร์
ทุกคนโยกได้โยกกันไป
โยกไหนไอ้เหี้ย
feel คอนเสิร์ต
บ้าปะเนี่ย
feel คอนเสิร์ตไง
ได้มาเนี่ย
พี่ตูนไง
มาเนี่ย แล้วแล้วเขาจึงหันค่อยๆหันขวา ค่อยๆหันไป แล้วแล้วเขาจึงเอ่ยขึ้นมาว่า
แกร่งดุดันไม่เกรงใจใคร แม่คุณเอ้ยโอ้นี่แอร์แบ็กกันใหญ่เลยเนี่ย มีแอร์แบ็กมาด้วยเนี่ย
อะไรนะ เปิดกระโปรงดูช่วงล่างดูหม้อน้ำไหม
ต้องเช็คกันหน่อยแล้วล่ะ
อันนี้ อันนี้ อันนี้หนูเป็นมาทำอะไรมา
นะ
อ๋อเป็นสาวเลียเพียเอ้ยเชียร์เบียร์
เชียร์เบียร์
เชียร์เบียร์ มีเบียร์อะไรบ้างลูก ฮะ ขวดเท่าไหร่ลูก ขายเป็นขวดหรือ tower
เออ
อันนี้สองขวดนี้เท่าไหร่ลูก หกขวดเหรอ
เหรอฮะ
เหรอหมดนี้เท่าไหร่ลูก หมดนี้เท่าไหร่ฮะ โอ้ยพันห้าพี่ก็ให้
เท่าไหร่
พันห้า
อ่ะสองพันขาดตัวขอสองขวด พี่ขอสองรอบเอ้ยไม่ใช่ฮะ
อะ
พี่ขอสองขวด อะไรวะเนี่ยกูพูดเหี้ยอะไรวะเนี่ย พี่ขอสองขวดสองพัน อะไรฮะ
ให้หกขวดไอ้ไอ้หกขวดเนี่ยใช้ที่เปิดเปิดหรือว่าเปิดแบบไหนลูก ไอ้ชื่ออะไรลูก
อ่ะ
ชื่อน้องจ๋า
โอ้ชื่อของจองกันเลย
อันนี้เขาจ๋าคุณ
เจียว